น้ำยาที่ค่ะน้ำยาน้ำยาต้องใส่น้ำยา
ครับครับ เก็บลุกไปดูน้ำที่ว่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาน้ำมาเพิ่น
มีไหม
เอาน้ำมา
นั่นน่ะน้ำห้าขวด
นี่ค่ะ จ้า
ที่สิบสอง อันนี้ที่สิบสองเนาะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบสี่
เดินสายทำบุญ
เป็นกับตรงกับวันอะไรนะวันตรุษจีนเนาะ อ่าเป็นวันตรุษจีนเราได้
วันตรุษจีนนะมื้อนี้
มาเยี่ยมเยียนอ่าทาง
เมื่อวานนี่เป็นวันแจกเลย บ้านเป็นวันแจกมื้อนี้เป็นวันกินวันกินอื่นบ่วันเที่ยว
วัดสินชัยครับเดี๋ยว
วันนี้
วันเสาร์
สินชัย
เหรอครับ
วันนี้บ่
มีทะเล
ครับ
มื้อนี้บ่วันเที่ยวเออเมื่อวานนี่วันวันจีนมื้อ
ให้ดูนะตอนนี้
วัน
ก่อนวันแจก
ครับ
วันวันอังเปาเหรอคะ
ใช่
เพิ่นใส่ชุดแดงไปแจกกันอยู่
ปีนี้ อันนั้นเพิ่นร้องซ้อพ่อด้วยบ่ได้อังเปาสับ่ได้แจก ทุกปีได้อังเปาเลยค่ะ
กุศลเนาะมาถึงตรงนี้ได้
บ่ได้อังเปาเลยอด
เราคนไหนไปลอง
เราเจอเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
จังหวะมันก็อยู่ในในสายเราอยู่แล้วเนาะส่องดูเมื่อวานนี้นั่น
ไปลอง
ส่องปุ๊บนี่แหละแบบนี้
ลองท่านนายก
ไม่มันเพราะว่าโขงเจียมเราเนาะเราส่องดูปุ๊บก็จะเห็นเหวสินชัยมันบ่ล่ะแล้วก็มีอะไรอีก
ค่ะ ลองท่านนายกก็ เมื่อวานนี้
มีจุดเหวสินชัยมี
สมัครเมื่อก่อน
ระฆังใหญ่ๆเออหอไอ
ไปเป็นเป็น
ตอนนี้ตอนนี้เลือกประมาณประมาณ
ไออะไรของใหญ่ๆ
ยี่สิบ
ของ
เดือน
แปดมีนา
ใหญ่ๆแล้วก็ที่เรา
เดือนมีนาเนาะ
ค่ะ
ไปแล้วก็คือ
คนเก่าได้หรือว่าคนใหม่หรือยังไง
ผามืด
ยัง
สันนิษฐาน
ได้อยู่ค่ะเป็นคน
ยัง กินนะ
ทำไมไปเป็นยานั่งเล่นลองท้อง
เอามาเลี้ยงกันนี่เด้อจ้ะ
มาแย่งกันมาแย่งกัน
มาเลี้ยงกันนี่ล่ะเอา
มาเล่นกัน เจ็บนะ อันนี้แหละเราเป็นเด็กวัดเลย ไปเอา อะไรของเราลงมาเพิ่มด้วยก็ได้ เรามีอะไรอยู่
บริเวณด้าน
เวทใครมาทิ้งไว้ตรงนี้
ด้านนอก จุดชมวิวครับจุดชมวิวตรงนี้ ความสวยงามตรงนั้นก็เป็น แม่น้ำ เป็นแม่น้ำ มองเห็นชัดเจนครับ <coughs> อาจจะ สู้แดดหน่อยครับ นี่ครับคือจุดชมวิวด้านบนครับ บริเวณทางนู้นก็มองเห็นสะพานครับสะพานตอนนี้คือบริเวณวัด เหว สินชัยครับ ทางโขงเจียมเราครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูทางโขงเจียมครับตอนนี้ ดูธรรมชาติที่สวยงามหลังจากการรับประทานอาหารวันนี้วันนี้วันที่ สิบสอง <coughs> เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นวันตรุษจีนพอดีครับ ได้มาถ่ายทำรายการอยู่ณที่นี่ครับตอนนี้ครับ <coughs> อันนี้ก็เส้นทางไปถ้ำ น้ำตกสถานที่ปฏิบัติธรรมครับ นมัสการ <coughs> พุทธบาทจำลองครับเชิญเสี่ยงถ่ายพระ บูชาวัตถุมงคลครับตอนนี้ข้างบน ภาพถ่ายจำลองครับ มีห้าบาทสิบบาทก็ วางสะสมแต้มไว้ครับ
กระสุนเตรียมจะได้แลกของรางวัล
แลกแลกของรางวัลครับ วันนี้หายากครับสะสมไว้ครับแต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสาม
ตั้งไม่อยู่อ่ะ
นี่คือฐานพระพุทธของเรา เราก็วางที่จักรก็ได้นะวางเลยก็ได้ครับอืมวางจักรอืม
มันต้องใช้สมาธิ
อืม วางที่หอยครับอืม หลาย
ไม่ที่หอยอะไรรอย รอยพระพุทธบา
<laughs> โอ้ โอ้สุดยอดครับ <coughs> นี่การวาง
ยาดมปั๊บอ่ะ
วางไปไปเลยครับ
เออ
เออเนี่ยตั้งได้แล้วครับโอ้ตั้งได้จริงๆครับตั้งได้ตั้งได้ครับนี่ตั้งได้ครับ เฮ้ นี่ของวัดก็ตั้งได้แล้วครับโอ้โห บารมีท่านช่วยครับนี่ครับรอยพุทธบาทเรา ครับรอยพุทธบาทนะครับ เอาละครับสาธุสาธุสาธุเอ่อหยอดกระป๋องต่อครับเนี่ยหยอดกระป๋องต่อครับตอนนี้ อ่าแล้วยกหลวงปู่ ขอใจสาธุสาธุสาธุเด้อ ปู่สินชัยเข้าไปเยี่ยมชม ข้างในเนาะ ครับช็อตนี้ก็ได้เจียมซีไปแล้วก็ได้หมายเลขสิบแปดครับตอนนี้ เลขสิบแปดก็ ช็อตแรกก็ประมาณนี้ก็ลงไปที่ถ้ำก่อนครับ ถ้ำน้ำตกครับกับผมช็อตนี้ประมาณนี้ครับ